สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตร ไม่ใช่เป็นสูตรนะครับเป็นชุดตารางนะครับที่เลือกมาให้จับเองนะครับ หลายท่านก็คงจะรอนะครับกับชุดตัวเลขที่คัดมานะครับ ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับเป็นชุดตัวเลขที่เลือกมาให้จับเองนะครับเลือกมา ตัวที่คิดว่าความน่าจะเป็นนะครับคัดมาให้ พิจารณาดูนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ แต่ชุดนี้ ไม่ได้เป็นสูตรนะครับเป็นชุดตัวเลขที่เลือกมานะครับจากภาพรวมของสูตรทั้งหมดนะครับ ที่มีอยู่นะครับบางสูตรก็อาจจะไม่ได้ลงนะครับบางสูตรก็ลงก็จะดูภาพรวมทั้งหมดนะครับ คัดมาถึงความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับ ส่วนงวดที่แล้วนะครับที่เราลงไว้นะครับก็ เข้ามานะครับทั้ง สองตัวบนและก็สองตัวล่างนะครับของงวดที่แล้ว อันนี้เป็นของงวดที่แล้วนะครับ สองตัวบนออกแปดเก้านะครับสองตัวล่างออกหกสี่ก็เข้ามาทั้งเลขบนเลขล่างนะครับงวดที่แล้ว งวดนี้จะเป็นยังไงนะครับถ้าย้อนกลับไปก็มีเข้ามีหลุดนะครับไม่ใช่ว่าจะเข้าทุกงวดนะครับ ย้อนกลับไปนี่หนึ่งพฤศจิกายนนี้หลุดนะครับ เลขบนออกหนึ่งศูนย์หกนะครับเลขล่างออกเจ็ดศูนย์นะครับหลุดนะครับ สิบหกตุลานี้ก็เข้ามาที่เลขล่างนะครับหนึ่งห้า หนึ่งตุลาเข้ามาที่เลขบนนะครับ หกหกเก้านะครับ แล้วก็หนึ่งเอ่อสิบหกกันยานะครับเข้ามาที่เลขล่างนะครับห้าเจ็ดเจ็ดห้านะครับก็มีหลุดนะครับท่านผู้ชม ก็มีเข้ามีหลุดนะครับท่านผู้ชมก็ต้อง ตัดสินใจนะครับด้วยตัวท่านเองนะครับ ส่วนตัวผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะออกตัวไหนก็ คิดหาวิธีมาฝากกันนะครับชุดตัวนี้ก็เป็นชุดตัวเลขที่เลือกมานะครับ จากภาพรวมทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของงวดนี้นะครับว่าจะมีตัวไหนนะครับที่น่าสนใจที่เลือกมานะครับ ถึงความน่าจะเป็นนะครับ ตัวแรกนะครับตัวแรกที่ มองว่านะครับคิดว่า มีโอกาสนะครับก็คือ เลขห้านะครับ เลขห้างวดนี้นะครับมองดูแล้วจากภาพรวมของสูตรก็ มีโอกาสนะครับ มีโอกาสทั้งเลขบนเลขล่างนะครับเลขห้าถือว่า เด่นนะครับงวดนี้ ตัวต่อมานะครับตัวต่อมาที่เลือกมานะครับ ให้พิจารณาดูนะครับจะมาไหม ก็คือ เลขแปดนะครับ เลขแปดงวดนี้ส่วนตัวก็ยังชอบนะครับเลขแปด จะมาต่ออีกหรือไม่นะครับเลขแปดงวดนี้ เลขแปดนะครับเลขแปด เลขบนเลขล่างก็เป็นไปได้นะครับงวดนี้เลขแปดก็มีความโดดเด่นนะครับทั้งเลขบนเลขล่าง ส่วนจะมาไม่มานะครับไม่รู้นะครับท่านผู้ชมก็ลองดูวิเคราะห์ดูนะครับ ว่าถูกใจตรงใจหรือไม่นะครับ ตัวที่สามนะครับที่เลือกมานะครับตัวที่สาม ตัวที่สามนะครับ เลขศูนย์นะครับเลขศูนย์ เลขศูนย์นี้ตามสูตรแล้วงวดนี้เด่นที่เลขบนนะครับเด่นที่เลขบน จะมาหรือไม่นะครับท่านผู้ชม สูตรเลขวิ่งก็ งวดนี้ก็ได้เลขศูนย์นะครับสูตรเลขวิ่ง ส่วนจะมาไม่มานะครับเราก็ไม่รู้เราก็มารอลุ้นนะครับในวันที่หนึ่งธันวา ตัวต่อมานะครับที่เลือกมานะครับที่คิดว่าความน่าจะเป็นนะครับ ก็คือนะครับ เลขสองนะครับ ถูกใจตรงใจ สักตัวหรือยังครับผม เลขสองนะครับ เลขสองงวดนี้นะครับดูแล้วจากสูตรนะครับ จากสูตร ก็เป็นไปได้ทั้งเลขบนเลขล่างนะครับมีความ โดดเด่นทั้งเลขบนเลขล่างนะครับเลขสองนะครับ เลขสองนะครับถูกใจหรือไม่นะครับผม ตัวต่อมานะครับตัวต่อมา เลขหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่ง เลขหนึ่งนี่ ถ้าดูตามสูตรแล้วนะครับดูตามสูตรแล้วเลขหนึ่งก็ เด่นทั้งเลขบนเลขล่างเหมือนกันนะครับ เลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่ง เด่นทั้งเลขบนเลขล่างเหมือนกันนะครับส่วนจะมาไม่มาเราก็มารอลุ้นนะครับ เลขหนึ่ง ตัวสุดท้ายนะครับที่เลือกมานะครับตัวนี้นะครับก็ ตัดสินใจอยู่นะครับระหว่างนะครับ ระหว่างเลข เจ็ดนะครับแล้วก็เลขเก้านะครับระหว่างเลขเจ็ดกับเลขเก้า ก็มีความโดดเด่นเท่ากันนะครับก็มีความโดดเด่นเหมือนกันนะครับเลขเจ็ดกับเลขเก้านะครับ ก็ ตัดสินใจอยู่ยากนะครับระหว่างเลขเจ็ดกับเลขเก้านะครับท่านผู้ชมชอบตัวไหนก็เลือกเอานะครับ ส่วนตัวผมก็จะเลือกมานะครับคือ เลขเจ็ดนะครับ เก้าก็เด่นนะครับท่านผู้ชมถ้าชอบเลขเก้าก็ เอาลองดูนะครับลองพิจารณาดู ส่วนตัวไหนไม่มีนะครับก็ไปรอดูในชุดสรุปนะครับจะจับคู่ให้ดูนะครับ บางทีนะครับบางทีตัวที่ไม่ได้เลือกนะครับอาจจะมาก็ได้นะครับอันนี้ไม่มีใครรู้นะครับท่านผู้ชม ก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับ เลขเก้าที่เหลือนะครับที่เป็นเลขคี่ก็ ตามสูตรแล้วก็มียังยังเด่นนะครับยังเด่นอยู่นะครับเลขเก้า แต่ก็ต้องเลือกมานะครับหกตัวแล้วนะครับ เลือกที่เลขเจ็ดนะครับ ถูกใจตรงใจหรือไม่นะครับหรือถ้าไม่ถูกใจตรงใจก็ เอาตามที่ท่านชอบนะครับเอาตามที่ท่านชอบไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ วันนี้จะมาครบบนครบล่างหรือไม่นะครับ เหมือนงวดที่แล้วหรือเปล่านะครับงวดนี้ก็ลองดูนะครับจับดู ชอบตัวไหนนะครับ คู่ไหนก็ลองจับดูนะครับหรือถ้ายังจับไม่ถูกเลือกไม่ถูกก็ ไปรอดูในภาพรวมของสูตรนะครับในชุดสรุปอีกทีหนึ่งนะครับก็จะ สรุปให้เหมือนเดิมนะครับผม งวดนี้นะครับสิบหกโทษทีหนึ่งธันวานะครับก็ ลองพิจารณาดูนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับ สมหวังร่ำรวยทุกท่านนะครับ ในงวดวันที่หนึ่งนะครับ ซื้อตัวไหนก็ขอให้ถูกรางวัลนะครับ ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับก็ยังมีสูตรที่จะลงเพิ่มเติมให้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับในคลิปหน้านะครับคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ ขอขอบคุณอีกครั้งครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ